สวัสดีค่ะ แบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ มาต่อกันที่ข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 เขาจะให้เขียนสมการแล้วก็ดูสมการจากข้อความนะคะ เราลองอ่านแล้วเราสิ่งที่นักเรียนต้องรู้ต้องทำได้คือต้องรู้ว่าสารแต่ละตัวเนี่ยสูตรเคมีมันเป็นยังไง แล้วก็ต้องดูสมการได้แค่นั้นนะคะ ข้อ 1 บอกว่าเมื่อเติมเกล็ดโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงในสารละลายกรดซัลฟิวริก จะได้สารละลายโซเดียมซัลเฟตและน้ำนะคะ เกล็ดโซเดียมไฮดรอกไซด์แปลว่าเป็นของแข็ง โซเดียมไฮดรอกไซด์ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ NaOH นะคะ โซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นของแข็ง เติมลงไปในสารละลายกรดซัลฟิวริก กรดซัลฟิวริกคือ H2SO4 นะคะ เป็นสารละลายก็จะเป็น aqueous ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นได้สารละลายเป็นโซเดียมซัลเฟต โซเดียมซัลเฟต ตรงนี้ถ้าใครไม่รู้ว่าโซเดียมซัลเฟตต้องเขียนยังไง ต้องจำได้ว่าซัลเฟตมีประจุเป็น2ลบนะคะ โซเดียมอยู่หมู่1มีประจุเป็นบวก1ดังนั้นมันก็จะไขว้เลข2มา จาก2ลบตรงเนี้ยไขว้มาแต่เลขนะคะ เป็นโซเดียมซัลเฟตบวกน้ำนะคะ แล้วก็ค่อยๆดุลสมการไปน้ำก็จะเป็น liquid นะคะ เช็คดุลสมการค่ะ โซเดียมนี้ โซเดียมตรงนี้ห้อย2ดังนั้นใส่2โอเค ใส่2ปุ๊บ ใส่2ที่โซเดียม เช็คตัวอื่นค่ะ ตัวอื่นออกซิเจนเป็น2กับ4ก็กลายเป็น6อันนี้ก็จะเป็น4ตัวนี้เป็น5ทำให้เป็น6ก็ใส่2ใส่2ปุ๊บ ออกซิเจนตรงนี้ก็จะเป็น4บวก2กลายเป็น6นะคะ ไฮโดรเจนตรงนี้เป็น4ไฮโดรเจนตรงนี้มี2ตรงนี้อีก2เป็น4ครบนะคะ ซัลเฟอร์เป็นก้อนนี้ก้อนนี้ครบดุลแล้วเรียบร้อย ต่อไปข้อ2เมื่อใส่แผ่นสังกะสีลงในสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟต แผ่นสังกะสีคือ zinc แผ่นก็คือเป็น solid ลงในสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟต คอปเปอร์ซัลเฟต ซัลเฟต2ลบ คอปเปอร์ก็เป็น2บวก ก็จะเป็น CuSO4 ธรรมดา เป็นสารละลายนะคะ พบว่ามีผงทองแดง ผงทองแดงก็คือเป็นโลหะทองแดงที่เป็น solid นะคะ ก่ออยู่ที่แผ่นสังกะสี แล้วก็มีซิงค์ซัลเฟตซึ่งละลายน้ำได้เกิดขึ้น ซิงค์ซัลเฟต ซิงค์2บวกค่ะ ซัลเฟต2ลบนะคะ ตัวนี้เป็นสารละลายก็จะเป็น AQ นะคะ โอเค อ่ะ เช็คดุลสมการข้อนี้สวยอยู่แล้วนะ ซิงค์ ซิงค์ธรรมดา คอปเปอร์ คอปเปอร์ ซัลเฟต ซัลเฟต ครบดุลอยู่แล้ว ต่อไป 2.3 เมื่อแยกน้ำด้วยกระแสไฟฟ้าค่ะ แยกน้ำด้วยกระแสไฟฟ้าแสดงว่ามีน้ำเริ่มต้นเป็น liquid แยกออกมาได้มาเป็นใช้กรดซัลฟิวริกเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ตัวเร่งปฏิกิริยาจะเขียนบนลูกศรนะคะ ได้ออกมาเป็นแก๊สไฮโดรเจน เป็นแก๊ส และแก๊สออกซิเจน ดุลสมการค่ะ ตัวนี้ ออกซิเจนตัวนี้2 ตัวนี้มีอยู่1ก็เลยใส่2 พอใส่2ปุ๊บไฮโดรเจนเป็น4 ตรงนี้ก็เลยใส่2 เรียบร้อยนะคะ ต่อไปข้อ4 เมื่อนำแก๊สอีทีนมาทำปฏิกิริยากับแก๊สไฮโดรเจน แก๊สอีทีนคือ C2 H4 เป็นแก๊สนะคะทำปฏิกิริยากับแก๊สไฮโดรเจน โดยมีนิกเกิลเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา จะได้แก๊สอีเทน C2H6 C2H6 เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ แค่นี้เลยดุลสมการ C2 คาร์บอน 2 2 ไฮโดรเจน 6 6 สวยจบครบอยู่แล้วนะคะ ต่อไป 2.5 เมื่อผ่านแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ลงในสารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์พบว่าสารละลายขุ่นเนื่องจากมีตะกอนของแคลเซียมคาร์บอเนตเกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ใส่ลงไปในแคลเซียมไฮดรอกไซด์ซึ่งเป็นสารละลาย ปรากฏว่าสารละลายขุ่นเพราะมีแคลเซียมคาร์บอเนตความขุ่นของมันนะคะ คือมันเป็นของแข็งเล็กๆนะ ของแข็งไม่จำเป็นต้องเป็นก้อนๆก้อนหินนะคะ เป็นตะกอนอย่างเงี้ยก็เรียกว่าของแข็งเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีน้ำนะคะ ดุลสมการ ข้อนี้ดุลอยู่แล้วนะ คาร์บอน คาร์บอนนี่แคลเซียม แคลเซียม OH นะคะ ครบอยู่แล้ว ออกซิเจนมี 3 ตัวนี่ไง 3 บวก 4 อันนี้ 3 บวก 1 เป็น 4 ตัวนะคะ ต่อไปข้อ 3 ข้อ 3 จากสมการเคมี A บวก B ได้ C ทดลองนำสาร A B C ทำปฏิกิริยาได้ผลดังนี้ เขาบอกว่าถ้าใช้ A 15 ทำกับ B 20 จะเกิดสาร C กี่กรัม ถ้าเขาให้ผลการทดลองมาเป็นแบบนี้ เราพยายามหาสัดส่วนอย่างต่ำของผลการทดลองทุกครั้งที่เขาทำ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเทียบเลขกันนะคะ อันนี้คือมวลของ A ต่อ B ต่อ C นะคะ ครูจะทำเป็นสัดส่วนอย่างต่ำเป็น A ต่อ B ต่อ C ตรงนี้ 2 ต่อ 10 ต่อ 4 ก็จะเป็น 1 ต่อ 5 ต่อ 2 ครั้งที่ 2 เป็น 4 ต่อ 8 ต่อ 8 ก็จะเป็น 1 ต่อ 2 ต่อ 2 ถูกไหม ครั้งที่ 3 เป็น 6 ต่อ 6 ต่อ 12 ก็จะเป็น 1 ต่อ 1 ต่อ 2 ครั้งที่ 4 เป็น 8 ต่อ 4 ต่อ 8 ก็จะเป็น 2 ต่อ 1 ต่อ 2 ครั้งที่ 5 10 ต่อ 2 ต่อ 4 ก็จะเป็น 5 ต่อ 1 ต่อ 2 เห็นไหมเราทำให้มันเป็นเลขอย่างต่ำ ทำเป็นสัดส่วนอย่างต่ำที่สุด แล้วทำยังไงต่อ เราก็จะดูว่าในตรงนี้ค่ะ การทดลองในแต่ละครั้งอ่ะ อัตราส่วนของบางคู่ที่มันเหมือนกันนะคะ มันจะเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ เช่น การทดลองครั้งที่ 1 ถึง 3 อัตราส่วน A ต่อ C อ่ะเป็น 1 ต่อ 2 เขียนไว้ก่อน A ต่อ C เท่ากับ 1 1 ต่อ 2 แล้วก็การทดลองครั้งที่ 4 กับ 5 B กับ C เป็น 1 ต่อ 2 ถูกไหม B ต่อ C เท่ากับ1ต่อ2นั่นหมายความว่า C อ่ะมันเป็น2เท่ากัน C มันเป็น2เท่ากัน A กับ B มันก็จะเป็น1เท่ากัน ดังนั้นตรงนี้เราก็จะเอามาเป็น A ต่อ B ต่อ C ก็จะเป็น1ต่อ1ต่อ2ดังนั้นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าใช้ A 15 กรัม A คือ15 กรัม A คือ1นะ A ตรงนี้คือ15 กรัม เราก็จะเดาได้ว่า B ก็ควรเป็น15 กรัม และ C ควรเกิดขึ้น30 กรัม เขาถามอะไรได้บ้าง เขาถามว่าถ้าทำกับ B 20 กรัม เอ้ย เขาถามว่าอะไรอ่ะ เขาถามว่าถ้าทำกับ B 20 กรัมจะเกิดสาร C กี่กรัม โอเค B 20 กรัมมากเกินพอ B 20 กรัมจะถูกใช้จริงแค่15 กรัม และจะเกิดสาร C อยู่30 กรัม นะคะ ถ้าเขาถามว่าสารใดเหลือกี่กรัม ก็บอกได้ว่าสาร B เหลือ5 กรัม แต่บังเอิญเขาไม่ถามก็ไม่ต้องหาให้เขา เราหาแล้วเราทดไว้เอง ไม่ต้องบอกเขานะคะ โอเค ต่อไปข้อ4 ข้อ 4 จากปฏิกิริยาต่อไปนี้ให้มา เหล็กซัลไฟด์ไอออนซัลไฟด์ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนได้เป็นเหล็กออกไซด์บวกซัลเฟอร์ไดออกไซด์ถามว่าจะต้องใช้แก๊สออกซิเจนกี่ลิตร TSTP ถึงทำปฏิกิริยาพอดีกับไอออนซัลไฟด์5กิโลกรัม 0.5 กิโลกรัม และเกิดไอออนออกไซด์กี่กิโลกรัม หาออกซิเจน แล้วก็หา มวลของไอออนออกไซด์นะคะ ดูสมการก่อนสมการแล้วดุลสวยมาก ดังนั้นหาทีละขั้นตอน อันดับแรกหาปริมาตรของออกซิเจนก่อน ปริมาตรของออกซิเจนที่ STP นะคะ เรารู้อะไร เรารู้ว่าไอออนซัลไฟด์อ่ะเราใช้ไป 0.5 กิโลใช่ไหม ก็จะเป็น 0.500 กิโลก็คือ 10 ยกกำลัง 3 กรัม ทำแบบนี้ไปเลย ไม่ต้องไปเทียบกิโลเป็นกรัม ไม่ต้องไปเทียบกิโลกรัมเป็นกรัมแบบคูณพันอะไรเงี้ย ก็ทำอย่างเงี้ยไปเลยนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนให้เป็นโมล ไอออนซัลไฟด์คือ 119.97 120 นั่นแหละนะคะ ของกรัมของไอออนซัลไฟด์ คือ 1 โมล ตัด ได้มาเป็นโมลปุ๊บ เทียบโมลค่ะ โมลไอออนซัลไฟด์เราจะหาออกซิเจนนะ 4 โมลของไอออนซัลไฟด์เท่ากับ 11 โมลของออกซิเจน ดังนั้น 4 โมล ของไอออนซัลไฟด์ เท่ากับ 11 โมลของออกซิเจน นะคะ ก็จะ ตัด ได้มาเป็นโมลของออกซิเจนและหาเป็นแก๊ส นะคะ ก็จะเป็น 1 โมลของออกซิเจนเท่ากับ 22.4 ลิตรของออกซิเจน ตัดก็จะได้หน่วยมาเป็นลิตรของออกซิเจน นะคะ ก็จะเท่ากับ 257 ลิตรออกซิเจน ดังนั้นต้องใช้แก๊สออกซิเจน 257 ลิตร นะคะ งงไหม ให้กรัมมาตรงนี้เป็นกิโลกรัมเนาะ เราแปลให้มันเป็นกรัม แล้วเราก็เทียบเป็นโมล พอได้โมลของเหล็กซัลไฟด์แล้วก็ไปเทียบโมลของแก๊สออกซิเจน แล้วก็เปลี่ยนโมลของออกซิเจนให้เป็นลิตรที่ STP คือ 22.4 ลิตรก็จะได้มา ต่อไปหามวลของไอออนออกไซด์ที่เกิดขึ้น มวลของไอออนออกไซด์ มวลของ Fe2O3 นะคะ เหมือนเดิมตัวเทียบเราคือตัวเดิมคือ 0.50 คือไอตัวที่เขาให้มาเนี่ยไอออนซัลไฟด์ 0.5 กิโลนี่แหละ 10 ยกกำลัง 3 กรัม ของไอออนซัลไฟด์ 119.97 กรัม ของไอออนซัลไฟด์ เป็น 1 โมลเหมือนเดิม ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วเราก็เทียบใช่ไหม เราอยากรู้อะไร เราอยากรู้ ไอออนออกไซด์นะคะ 4 โมลของไอออนซัลไฟด์เท่ากับ 2 โมลของไอออนออกไซด์ค่ะ 4 โมลของ ไอออนซัลไฟด์ 2 โมลของ ไอออนออกไซด์ ตัดชึบชึบ พอได้มาเป็นโมลแล้วก็ เปลี่ยนไปเป็นกรัมนะคะ 1 โมลของ ไอออนออกไซด์ 159.70 กรัม ของไอออนออกไซด์ตกขอบไปแล้วของไอออนออกไซด์ นะคะ นั่นก็คือยังไม่จบนะ พอมันได้มาปุ๊บอะ เอาจริงๆตอนแรกครูก็จบแล้ว ย้อนกลับไปอ่านโจทย์อีกที เขาอยากรู้ว่ากี่กิโลกรัม อันนี้พอได้คำตอบมามันจะเป็นกรัมใช่ไหม เราก็เปลี่ยนเป็นกิโลกรัมเลย เราได้กรัมอยู่ข้างบนใช่ปะคะ เราก็อยากได้กิโลกรัม เราก็เอา 1,000 กรัม ของ ไอออนออกไซด์คือ 1 กิโลกรัม ของไอออนออกไซด์ ตัดอีกสักรอบ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค นี่ อันนี้ถึงได้หน่วยที่เราต้องการ นะคะ จะได้เท่ากับ 0.333 กิโลกรัมของ ไอออนออกไซด์ค่ะ จบ อลังการมากเลยอะพอเทียบแบบเนี้ยเนาะ แต่เดี๋ยวถ้ามันอยากได้เทคนิคลัดอะเดี๋ยวครูสอนมองเทคนิคลัดมองเลขเร็วๆ คิดเลขแบบเทียบเร็วๆ เพราะว่าเวลาข้อสอบสมมติข้อสอบ A level อย่างเงี้ยมันเป็น choice นะมานั่งทำงี้ตายตายอย่างเดียว ทำได้แต่ทำไม่ทัน ไม่มีทางทำทันเลย นะคะ โอเค ข้อ 5 อีกข้อไหวไหม นะคะ ข้อ 5 ค่ะ คำนวณปริมาตรของสารละลายกรดซัลฟิวริก เข้มข้น 0.5 โมลต่อลิตรที่ต้องใช้ในการทำปฏิกิริยาพอดีกับโซเดียมคาร์บอเนตเท่านี้ ได้ผลิตภัณฑ์เป็นสารละลายโซเดียมซัลเฟตน้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ตรงนี้จะเป็นในเรื่องสารละลาย แต่ว่า ไม่เป็นไร มันใช้หลักการเดียวกัน มันให้ความเข้มข้นมาแต่ใช้หลักการในการเทียบ unit factor เหมือนกันนะคะ เขียนแล้วดุลสมการเคมีก่อน สารละลายซัลฟิวริกค่ะ ซัลฟิวริก เป็นสารละลายนะ เป็น aqueous ทำปฏิกิริยากับโซเดียมคาร์บอเนต โซเดียมคาร์บอเนต เป็นของแข็งนะ ได้เป็นโซเดียมซัลเฟต นะคะ น้ำ แล้วก็ คาร์บอนไดออกไซด์ ดุลสมการด้วยตาเปล่าอย่างรวดเร็ว ดุลแล้ว คือถ้าโซเดียมเท่าซัลเฟตเท่า คาร์บอนมีตัวเดียวเงี้ย ดุลแล้วอยู่แล้วนะคะ โอเค มาหาอะไร เขาให้หา ปริมาตรของสารละลายกรดซัลฟิวริก ปริมาตร ของซัลฟิวริก เริ่มจากอะไรอะเรารู้อะไร เรารู้ว่าโซเดียมคาร์บอเนตอะ 4.235 กรัม ดังนั้นก็จะเป็น 4.235 กรัมของโซเดียมคาร์บอเนต เปลี่ยนโซเดียมคาร์บอเนตให้เป็นโมลค่ะ โซเดียมคาร์บอเนตให้เป็นโมลก็เอาไปคูณนะ 1โมลของ โซเดียมคาร์บอเนต ไม่ใช่ไปคูณสิ เอาไปหา เอาไปบวกหาเลขโมลต่อโมลอะโซเดียม2ตัวบวกคาร์บอน1ตัวบวกออกซิเจน3ตัวได้ประมาณ106 105.99 กรัมของโซเดียมคาร์บอเนตค่ะ ปื๊บปื๊บโอเค ได้มาเป็นโมลของโซเดียมคาร์บอเนตเราอยากรู้อะไร เราอยากรู้ซัลฟิวริกทำไมเราต้องเขียนสมการเขาไม่ได้เขียนซะหน่อย ไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่ามันโมลของมันเป็นเท่าไหร่นะ อันนี้บังเอิญโชคดีที่โมลของมันอะซัลฟิวริกกับ กรดซัลฟิวริกกับตัวโซเดียมคาร์บอเนตมันเป็น1ต่อ1เท่ากันนะคะ มันก็เลยไม่ได้มีความผิดพลาดถ้าสมมติว่านักเรียนลืมดุล แต่ว่าถ้าสมมติว่าบังเอิญเลขโมลมันไม่เท่ากันแล้วนักเรียนลืมดุลแล้วนักเรียนใช้อัตราส่วนเป็น1ต่อ1หรือไม่ได้ใช้ตรงนี้เลย มันก็จะผิดได้ นะคะ1โมลของ โซเดียมคาร์บอเนต จะเท่ากับ1โมลของกรดซัลฟิวริก นะคะ แล้วทีเนี้ยมันได้มาเป็น1โมลของกรดซัลฟิวริกใช่ไหม แต่ซัลฟิวริกอ่ะเราไม่ได้อยากรู้เป็นกรัมอ่ะ เราอยากรู้อะไร เราอยากรู้ปริมาตรนะคะ แล้วซัลฟิวริกที่เขาให้อ่ะเขาให้มาเป็นความเข้มข้น ดังนั้นเราก็เอาโมลไว้ข้างล่าง เอาปริมาตรไว้ข้างบนนะคะ ความเข้มข้นของมันคือเท่าไหร่ 0.5 โมลต่อลิตร ก็จะเป็น 0.50 โมล ของซัลฟิวริก นะคะ ปริมาตรของมันก็คือ 1,000 มิลลิลิตร ของสารละลายซัลฟิวริก นะคะ ดังนั้น ก็ตัดอีกรอบหนึ่ง ตัดฟืบ ฟืบก็จะได้มาเป็นสารละลาย ปริมาตรของสารละลายกรดซัลฟิวริก เท่ากับ 80 มิลลิลิตร ของสารละลายกรดซัลฟิวริก เท่านี้เลยนะคะ ตรงนี้คือโมลของซัลฟิวริก ตรงนี้คือสารละลายซัลฟิวริก ก็จะได้มาว่าสารละลายของซัลฟิวริก 0.5 โมลาร์ตรงนี้ต้องใช้ปริมาตรคือ 80 มิลลิลิตรนั่นเอง นะคะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะ นี่แหละมาเรื่อยๆ มารัวๆ แบบฝึกหัดท้ายบทมันเยอะ มันยาวอยู่แล้วนะคะ ใครชอบใครถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูด้วยอยากได้บทไหนยังไงต่อไปก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ